ชื่อไหมไอชิ้นนี้เป็นเด็กไม่ตายไหมมีใครเอามันลงตีนเท่านั้นที่จะเอามันลง
ภาพสุดท้ายที่ผมเห็นนะคือน้าไปนอนอยู่บนหมอนหมี
เดี๋ยวนะเอางี้มึงควรใช้คำว่าภาพล่าสุดภาพสุดท้ายแปลว่าไอ้เฮียนั้นต้องตายแล้ว
บ้านพี่โอ๊ตอะ
ภาพล่าสุดไอ้น้องมึงต้องใช้คำว่าภาพล่าสุดแฟนคลับมึงแม่งไม่ค่อยสั่งอะไรแดกเลยด้วย มากัน5 คนเฮียมาม่าผัดจานเดียวอะ
ช่วยๆหน่อยเพราะว่าร้านกำลังแย่เลยช่วงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเขาเจริญก้าวหน้าดี
พูดสงสารไปก่อน
ไอ้นี่ออกไลฟ์ด้วยเฮียน่าเกลียดทำไมมึงไม่โดนตีนสักทีนะไม่เข้าใจ
ผมว่าคงเป็นเหตุผลเดียวกับที่น้ารอดมาทุกวันนี้แหละ
มีไหม มีใครไหม เขาเวทนาเพราะว่ากูแก่แล้วแหละแต่ของมึงเป็นกำลังวัยกำลังต้องโดนตีนเลยเชื่อมึงร้องเพลงเพราะมากนนท์
จริง โอ้ยไม่เลยนะ
ได้กู
น้าแค่ร้องไม่ได้เท่าผมเฉยๆผมก็ไม่ได้พิเศษอะไร
คนที่แม่งไม่มีคำว่าถ่อมตัวตามหลักชมไปอย่างงี้แบบอุ๊ยก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับนะไอ้เหี้ยแม่งถ่อมตัวซะที่ไหนสัตว์
นะ
บอกแล้วว่าไอ้เหี้ยในกวนตีให้มึงสอนร้องเพลงด้วยแล้วพบว่าเหี้ยเป็นพิธีกรอย่างเดิมดีแล้ว
ใช่ <laughs> ผมมาตอนที่สอนนะผมก็ค้นพบเหมือนกัน
ว่า
เสียเวลาชิบเป่งเลย เพียงแต่ว่าไม่ได้พูด
กูเอาแม่งกูเอาแน่
มานั่งก่อนเร็ว
บอกเลยเหี้ย
ไม่บางทีนะอย่าเพิ่งเข้าใจผมพิเศษในกรณีที่น้าธรรมดาเกินไปแต่ว่า คือ
กูเอาแน่เอาจริงกูเอาแน่กูเอาแน่กูเอาแน่บอกเลยกูเอาแน่ ไอ้สัตว์
หัวน้าจะมองว่าเฮ้ยทุกอย่างมัน
ตบกูตบตรงนี้กูเอาแน่ไอ้สัตว์
พิเศษไปหมดเลยเราก็มี
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมึงตลกมึงก็จะร้องดี
มันมี ไม่มีคำถามเลยเหรอ
ไม่มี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 
จริงเหรอเป็นประโยค
โอเค
บอกเล่ากันหมดเลย
ทำไมมึงกะให้เขาถามเรื่องสถานการณ์ชายแดนตอนนี้แล้วไง
นะไปโทรบอกเรื่องข่าวให้ทุกคนได้ดูหรือเปล่าได้ติดตาม
อย่าเล่นในสัตว์อย่าเล่นในสัตว์อย่าเล่น
ดูอันนี้
พ่อมึงอย่าเล่นไอ้เหี้ยดีๆ
ก็ผมก็อ่านจดหมายอยู่ดี
จดหมายเหี้ยอะไรของมึงจงไปเรื่อยสัตว์นี่ไลฟ์ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้อยู่กันไลฟ์นี่ไลฟ์สดไอ้สัตว์พี่ใช่ดาราที่มีโลก8
ๆน้าก็งัดเข้ามา
ใบไม่ใส่ถุงยางหรือเปล่าคะ ไม่มีไม่มีไม่มีกูเติมเอง
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
กูเติมเอง
ชอบการย่อสเกลโดยเลือกเหยื่อใหม่มาก
เติมเองนี่ชอบมึง